สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูเป็ดพันธุ์ปากน้ำครับ ตัวผู้อายุสามเดือน ลักษณะเด่นของตัวผู้นี่ครับ หัวสีเขียวออกเลื่อมๆเงาๆอย่างนี้ครับ ตัวผู้จะออกเลื่อมๆเงาๆอย่างนี้ครับ นี่ครับเป็ดตัวผู้ เงาๆอย่างนี้ครับ เสียงร้องจะเล็กๆครับ และขนหาง จะงอๆครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกงอครับหาง ปีกก็สีเขียวแบบนี้ครับ สีเขียวแมงทับครับ เขียวแมงทับนี่ครับ เรื่องเงาเลยครับ หัวสีเขียว ปีกสีเขียว เป็นพันธุ์ปากน้ำครับ เป็นพันธุ์ดั้งเดิมเก่าแก่ครับ ส่วนมากสายพันธุ์นี้ เขาจะเลี้ยงกันแถวแถวชายทะเลครับ ชายทะเลแถวสมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม แถวนั้นครับ เป็นเป็ดไข่พันธุ์ดั้งเดิมครับ ของไทย นี่ผมได้พันธุ์มาจากศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกกบินทร์บุรี